สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับรายการ The Money TV Online นะครับวันนี้ก็มีแอปมาแนะนำท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับผม แอปนี้ก็มีชื่อว่าแอปLuck by Spin นั่นเองนะครับผมแอปนี้นะครับก็จะเป็นแอปเล่นเกมเกี่ยวกับการหมุนสปินโดยเฉพาะเลยนะครับก็คือจะเป็นการหมุนวงล้อโดยตรงนะครับผมโอเคนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจนะครับก็ลิงก์ดาวน์โหลดแอปอยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับพร้อมกับโค้ดแนะนำด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ด้านข้างหน้าจอแล้วก็ใต้ล่างคลิปด้วยเหมือนเดิมนะครับผมก็ฝากใส่โค้ดด้วยละกันนะฮะ โอเคนะครับทีนี้นะครับ หลังจากที่ท่านผู้ชมนะครับทำการดาวน์โหลด แอปนะครับผ่านลิงก์ด้านล่างเข้ามานะครับทำการติดตั้งลงเครื่องนะครับเปิดแอปขึ้นมานะครับก็จะเข้ามาสู่หน้าตาแบบนี้นะครับ เปิดเข้ามานะครับเมื่อเข้าสู่หน้าตาแบบนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับไปที่ปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับก็คือทำการลงทะเบียนนั่นเองนะครับแอปนี้นะครับสามารถลงทะเบียนได้ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับก็คือช่องทาง Google นั่นเองนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมทำการลงทะเบียนไปนะครับผ่าน Google นะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมนะครับทำการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ระบบเขาก็จะเด้งมาสู่หน้านี้นะครับก็ให้เราเนี่ยนะครับใส่เบอร์โทรของเรานะครับที่ใช้งานได้จริงนะครับแล้วช่องด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็ให้เราใส่โค้ดผู้แนะนำนะครับโค้ดนะครับผมจะขึ้นไว้ให้ด้านข้างหน้าจออย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับนำโค้ดเนี่ยมาใส่ตรงนี้จากนั้นให้กด Submit ไปได้เลยนะครับ เพียงแค่นี้เองครับ ท่านผู้ชมนะครับก็จะเข้าสู่ระบบหน้าเกมของแอปเขาทันทีนะครับ เมื่อท่านผู้ชมนะครับลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเข้าสู่หน้าแอปโดยตรงนะครับก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าโฮมของแอปเขานะครับก็ จะมี หน้าเล่นเกมนะครับหน้าต่างเล่นเกมเนี่ยนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าแต่ละหน้าต่างนะครับเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับอันดับแรกเนี่ยให้เรามาดูที่ขีด3ขีดด้านบนก่อนนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับก็จะมีชื่อนะครับที่เราลงทะเบียนผ่าน Google มาเมื่อกี้นะครับแล้วก็ referral code นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นโค้ดของเรานั่นเองนะครับ ถัดมานะครับด้านล่างเมนูแรกก็จะเป็นหน้า Home นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้า Invite Friend นะครับ Invite Friend เนี่ยนะครับเมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าแชร์ลิงก์นะครับหน้าแนะนำเพื่อนนั่นแหละนะครับไปที่Facebook แล้วก็ Twitter นั่นเองนะครับ สำหรับหน้า Invite Friend นะครับก็จะประมาณนี้นะครับต่อมานะครับเมนูที่3ก็คือเมนู My Coin นั่นเองนะครับ หน้านี้นะครับจะแสดงยอดสะสมคะแนนของเราทั้งหมดนะครับแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในหน้านี้เลยนะครับว่าเราเนี่ยนะครับได้คะแนนทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ มาจากตรงไหนบ้างนะครับเดือนนี้เราได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับก็จะรวบรวมอยู่ที่หน้าMy Coin นะครับ ถัดมานะครับตรงนี้นะครับ เมนูที่4นะครับ เมนูที่4เนี่ยนะครับก็จะเป็นหน้าถอนเงินนะครับวิธีการถอนเงินเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่6ตัวเลือกนั่นเองนะครับก็จะมี1ดอลลาร์2ดอลลาร์3ดอลลาร์4ดอลลาร์5ดอลลาร์แล้วก็6ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับยอดคะแนนนะครับก็ตามรายละเอียดที่เขาบอกเลยนะครับแอปนี้ ถามว่าถอนน้อยไหมนะครับยอมรับว่าน้อยมากนะครับเพราะว่าปกติแอปอื่นจะมี 10-20 ดอลลาร์นะครับแต่ว่าแอปนี้มีแค่6ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ส่วนคะแนนก็ตามรายละเอียดที่เขาบอกเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเล่นสะสมคะแนนได้นะครับเมื่อเราเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ เราก็กดไปที่จำนวน เงินที่เราต้องการถอนนะครับ จากนั้นเนี่ยระบบเขาจะพาเรามาสู่หน้ากล่องอีเมล PayPal นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้จากนั้นก็ให้เรากด Submit ไปนะครับ เหมือนเขาจะบอกว่าในการ ถอนเงินนะครับก็คือการรอถอนเงินเนี่ยนะครับ ภายใน15วันนะครับก็ค่อนข้างจะนานอยู่นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมรอนะครับในการถอนเงินนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการถอนเงินนะครับ ถัดมานะครับเมนูที่5นะครับเมนูที่5กดเข้าไปเลยนะครับ หน้านี้จะไม่มีอะไรนะครับ ถัดมาเมนูที่6นะครับก็คือจะเป็น My Invite นะครับ หน้านี้นะครับก็จะเป็น หน้าแสดงจำนวนเพื่อนที่เราแนะนำมานั่นเองนะครับว่าเรา แนะนำเพื่อนมาได้กี่คนแล้วนะครับก็จะรวบรวมอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นหน้าออปชันเสริมต่างๆนะครับก็คือ รายละเอียดของแอปเขานะครับข้อมูลของแอปเขาจะอยู่ด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ข้อมูลของเราต่างๆเนี่ยนะครับด้านล่างลงมาเนี่ยหลังจากเนี้ยเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเล่นเกมของเราโดยตรงนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราจะเกิดจะแชร์แอปไปหาเพื่อนนะครับหรือแชร์แอปไปที่เพื่อนนะครับหรือแชร์แอปผ่านช่องทางอื่นนะครับ ก็ให้เราไปที่ปุ่มแชร์แอปได้เลยนะครับจะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้เราแชร์ไปที่ ส่วนต่างๆนะครับผ่านโซเชียลมีเดียทางอื่นด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าเรากดไปที่Invite Friend ตรงนี้นะครับ Invite Friend เนี่ยนะครับมันจะขึ้น ให้เราแชร์ไปที่ Twitter กับ Facebook นั่นเองนะครับผม ทีนี้เรามาดู การเล่นเกมนะครับการเล่นเกม ของแอปเขานะครับไปที่วงล้อตัวแรกเลยนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็เราจะมีเวลานับถอยหลังนะครับจากนั้นให้เรากดไปที่ Play นะครับกดเข้าไปเลย นะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ท่านผู้ชมดูก่อนละกันนะฮะตอนนี้เราได้มา24คอยนะครับ ในการหมุน1ครั้งนะครับเราสามารถ รอนะครับเวลาเขาจะนับถอยหลังทุกๆ4วินาทีนะครับหลังจากที่ผ่านไปในการหมุน1ครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ได้เพิ่มมาอีก4คอยนั่นเองนะครับ ในหน้าหมุนวงล้อหน้านี้นะครับเราสามารถหมุนวงล้อเนี่ยนะครับได้ทั้งหมด15ครั้งนั่นเองนะครับก็หมุนไปเรื่อยๆจนหมด15ครั้งนั่นแหละนะครับผม บางทีมาแทรกขึ้นมาบ้างนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ โอเคตอนนี้เราได้มา16แล้วนะครับผม ก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ สำหรับหน้าเล่นเกมตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับถัดมานะครับเรามาดู หมุนวงล้อตัวที่2นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะนับถอยหลังอยู่ที่ประมาณ 3-4 วินาทีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมี12ครั้งนะครับก็ลองหมุนไปก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นการทายนะครับว่า เราเนี่ยนะครับเขาจะขึ้นให้ทายว่า เราเนี่ย จะหมุนวงล้อเนี่ยไปตกที่เลขอะไรนะครับแต่ถ้าเราทายไม่ถูกเนี่ยนะครับ เราก็ไม่ได้นะไม่ได้คะแนนนะครับสำหรับหน้านี้นะครับผม ลองดูนะครับ แต่ถ้ามันหมุนไปที่บวก1อย่างนี้ก็ถือว่าเราได้คะแนนนะครับลองดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ เกมตัวนี้นะครับ คราวนี้กดไปที่80เลยนะครับ โอ้โหไม่ถึงนะนิดเดียวเองนะฮะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการหมุนวงล้อตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับการเล่นเกมตัวที่3นะครับตัวที่3ก็จะเป็นการขูดป้ายแบบนี้นะครับการขูดป้ายลักษณะแบบนี้นะครับ การหมุนวงล้อตัวเมื่อกี้เนี่ยนะครับถือว่าเสี่ยงดวงมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราต้องทายให้ถูกนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นการขูดป้ายนะครับ1ป้ายนะครับเราสามารถ ขูดได้1ครั้งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับคะแนนนะครับแล้วทีนี้เนี่ยก็จะขูดได้อีกรอบหนึ่งนะครับก็1ชั่วโมงข้างหน้านั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับถัดมานะครับเมนูที่4นะครับ เมนูที่4นะฮะ เมนูที่4เนี่ยก็จะเป็นการขูดป้ายเหมือนกันนะครับผม เมื่อขูดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้คะแนนมาที่ 21 coin นะครับ ถ้าเรากดไปดูที่โฆษณาเนี่ยนะครับ ก็ จะได้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราได้เพิ่มมาที่ 21 coin แล้วนะครับผม ด้านล่างลงมานะครับ ก็คือหน้าเช็คอินนะครับ เมนูที่ 5 นะครับ ก็เป็นเมนูเช็คอินนั่นเองนะครับ ก็เป็นเช็คอินรายวันนะครับ เราสามารถเข้ามาเช็คอินได้ทุกวันนะครับ ทีนี้นะครับ ในหน้าสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น buy spin ก็คือสามารถซื้อ การหมุนวงล้อนั่นแหละนะครับ การหมุน spin นะครับ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูก่อนนะครับ ว่าเขาซื้อยังไงนะครับ วิธีการซื้อ spin เนี่ยนะครับ ให้เราใส่จำนวน spin นะครับ แล้วก็ คะแนนของเราเนี่ยนะครับ ก็จะถูกตัดไปนะครับ เขาจะบอกว่า1 spin เนี่ย นะครับ เท่ากับ 40 คะแนนนะครับผม ประมาณนี้นะครับ จากนั้นถ้าใครที่ต้องการจะซื้อเนี่ยนะครับ ก็ใส่จำนวน spin เข้าไป พร้อมกับ เขาจะแสดง ยอดทั้งหมดนะครับ ถ้า1 spin เนี่ยนะครับ เท่ากับ 40 คะแนนนะครับ ถ้าเกิดคะแนนเรามีมากนะครับ เราก็ใส่จำนวน spin เข้าไปเพิ่มได้นะครับ จากนั้นก็กด ปุ่มสีเขียวด้านล่างได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ วิธีการเล่นเกมของแอปนี้นะครับ ด้านล่างลงมานะครับ ก็จะเป็น invite friend นะครับ ก็จะเป็นหน้าแชร์ไปให้กับเพื่อนของเรานะครับ ผ่าน Facebook แล้วก็ Twitter นะครับ ส่วน Top 50 Player นะครับ ด้านล่างสุดนะครับ Top 50 Player เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ชื่อ 50 คนนะครับ อันดับต้นๆนะครับ ที่เขาสามารถเล่นได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับ ของแอปเขาก็จะแสดงสถิติตรงนี้นะครับ วิธีการเล่นเกมนะครับของแอปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ หากวิดีโอนี้นะครับ มีข้อผิดพลาดยังไง ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยแล้วครับ อาจจะมี ผู้ติดขัดไปบ้างนะครับผมด้วยความที่แอปเขาไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ด้วยนะครับ ก็อาจจะมีพูดติดขัดไปบ้างนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจากกันไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ